แล้วนะคะเราก็ได้
เราก็จะได้รู้ไง
แม่บ้านไปขาย ตอนนี้เราถึงที่ไหนกันแล้วคะ
อากิฮาบาระ
ทริปญี่ปุ่นของคิดไปไกล Travel ก็เดินทางมาถึงเมืองสุดท้ายกันแล้วค่ะ สวัสดีโตเกียว ก่อนอื่นหาที่จอดรถเพื่อไปซื้อของที่สำคัญกันก่อนค่ะ นั่นก็คือของเล่นลูกๆนั่นเอง นี่คือของสำคัญในทริปเราเลยนะ หลังจากเดินซื้อของที่ย่านอากิฮาบาระกันเสร็จแล้ว ก็เตรียมไปเดินเลาะเที่ยวกันเลยนนท์ก็ได้เจอร้านแห่งหนึ่งในโตเกียว เลยมาแวะเสี่ยงดวงกันสักหน่อยค่ะเผื่อจะได้มีโชคกับเขาบ้าง
ซื้ออะไร ไม่มีอะไรให้ซื้อเลย
ไม่เฮ้ยเลยเหรอ
ไม่ ไม่เฮ้ยเลย
ไม่มีอันไหนได้เลย
จ้าได้อันเดียว
มีได้อันเดียว
โอเคไป
นี่นะคะไป
ไปเขาขึ้นเงิน อาริกาโตโกไซมัส
ได้สองร้อยเยนเสียไปหนึ่งพันเยน
เออกูว่าแล้ว เออโอเค
ไป
ไปต่อกันด้วยขับรถรอบเมืองโตเกียวกัน ตอนเย็นก็ได้มากินอาหารญี่ปุ่นกับพี่สาวคนสวยที่อยู่ที่นี่กันค่ะ
มาไกลนะครับโล
พาเรากินของแปลกๆ
โลวันนี้ยัง
เช่นเนื้อม้าจานนี้
ยังหมดแล้ว
เราฟังภาษาญี่ปุ่นกันไม่ออกเลยค่ะ ดีนะที่มีล่ามมาช่วยกันแปล หลังจากที่สังสรรค์กันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับที่พักกันค่ะ เตรียมไปเที่ยวต่อกันพรุ่งนี้ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทริปญี่ปุ่นของเรากันแล้ว แล้วเตรียมตัวไปเที่ยวในตัวเมืองกันต่อเลย ก่อนอื่นเอารถไปจอดที่ parking กันก่อนค่ะ จะได้เดินเที่ยวกันได้สะดวก ตอนนี้เราก็เดินมาถึงห้าแยกชิบูย่ากันแล้วค่ะ แลนด์มาร์คที่ต้องมาเดินและถ่ายรูปกัน หิวกันแล้วหาข้าวเช้ากินกันหน่อยค่ะ ไปกดราเมนกินกัน ที่นี่น้ำอัดลมเขาแก้วใหญ่กันมากเลย กินกันไม่หมดแน่ๆ ราเมนร้อนๆของเราก็มากันแล้วจ้า ตามด้วยข้าวหน้าหมูของพี่คิว น่ากินกันสุดๆเลย ออกมาก็ได้มาลองเสี่ยงดวงกันอีกแล้ว
แม่นางก็ทำอะไร
สรุปโชคไม่มีได้เงินคืนมาแค่สองร้อยเหมือน
ได้ไหม
ไม่ได้
เดิมเลยค่ะ ไปต่อกันที่ตึกชิบูย่าสกายจุดชมวิวโตเกียวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ใครที่ได้มาโตเกียวแล้วจะต้องมาชมวิวที่จุดๆนี้กัน ระหว่างที่เราขึ้นลิฟต์จากชั้นที่ สิบสี่ มาชั้น สี่สิบห้า เขาก็มีอะไรมาให้ดูตลอดทั้งทางเลย แป๊บเดียวเองก็ถึงที่หมายกันแล้ว และแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวกันแล้วค่ะ ชิบูย่าสกาย มองเห็นวิวโตเกียวสวยกันมากๆเลยค่ะ
ผ่านนี้นะไป
ใครมาโตเกียวจะพลาดกันไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ที่นนมาลมแรงกันมากเลยค่ะ ทั้งหนาวทั้งเย็นกันเลย รอบนี้ได้มาเที่ยวตอนกลางวัน ไว้รอบหน้าจะมาเที่ยวใหม่ตอนกลางคืนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะชิบูย่าสกาย แล้วมาต่อมื้อเย็นที่ชาบูโยกัน มีน้ำซุปให้เลือกกันเยอะมากเลย ผักก็ตักได้ไม่อั้น มีเวลาให้กินถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งกันเลยค่ะ
ของเรามีของเราเปล่า ของเราหมายเลขโต๊ะอะไร ไปมันก็ bye bye มันก็ยิ้มให้ <laughs> เห็นไหม น่ารักไหม
หลังจากที่เราซัดหมูกันเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ของหวานกันค่ะ
มันเลยโง่กระป๋องเหรอ
ไม่ไม่ใช่ มันเป็นไอติมที่นี่อร่อยมากเลย กินแล้วก็อยากกินอีก แต่เสียดายอิ่มกันซะแล้ว
พุดดิ้ง
อีกหนึ่งเมนูที่มาทำกันก็คือสายไหมเล่นกันสนุกไปอีกจ้า
เฮ้ยเธอเก่งอ่ะ เฮ้ยเธอทำได้ โอ้โหสายไหมเต็มละใช่ไหม สายไหมเต็มนู่นละ
ทำกันทีสายไหมลอยกันเต็มร้านเลยค่ะไปจบมื้อนี้ใช้เวลาคุ้มกันมากๆเลยหนึ่งชั่วโมงครึ่งพอดีเป๊ะ
ว้า
เช้านี้ก็เอารถมาส่งคืนโตโยต้าและนาคากันเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปเตรียมขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยกันแล้ว
คนไล่พุดดิ้งเรา
ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกล Travel กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย